ไม่เกี่ยวเลย
อะไรประมาณ
ขนาดนี้ยังไม่กินเลยอ่ะปลา
กินโชโกงมั้งดิ
ไม่น่าจะ
แต่ว่าถ้าผ้ามันนั้นน่าจะมอง
เอา
เสียง นี่
ใช้ได้ใช้ได้พอน้ำล้างถึงบ้าน
คุณไม่ได้ล้าง
ต้องล้างน้ำไม่บอกว่าต้องล้างน้ำน้ำกะเอ
พี่ไม่ได้ต้องช่วย
น้ำตั้งแพ็ค
น้ำกะลุยไม่บอกไว้น้ำเอาน้ำล้างหรอกมั้ง นี่เลยนั่นเลยมันมังแก้วช่วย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 
เอาละครับ
เอาละครับเอาไตซ้ำดิซ้ำเลย
เดี๋ยวที่ไม่ถึงที่ เอาใจเย็น
ก็ไตใจเย็นอ๋อ
มันเดียวกันไหมเหี้ย
นาทีพันเดียวกันแหละใช่วะ ของผมหลักไว้ก่อนอย่าติดหินก็ถือว่าโอเค ของผมหลักไว้ก่อนไม่เลย เอาละครับ คู่แล้วครับ เมียต้องได้กินปลาใช่ไหม
มัน
มาเลย ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้เลยห้างบินรออยู่
ได้แต่คืนกินปลาเมียเลย
นักเลยมึงตาม
ดู รถลามกินแล้ว
ที่น้อง
ไหนอะน้อง
ยังจะขึ้นแล้ว
วินอยู่ล่างนะได้ไหมวินได้ไหม
ได้
ได้เนาะได้เนาะโอ้
เอาของท่านปูก่อน
มาแล้วครับ
มาแล้ว
ปลาเลยครับ น่าจะเป็นกระมงครับ
มงครับกระมง
กระมง
ชัดเจนครับ
ใช้สวยครับแน่นอนครับหนึ่งตัวโอเคเก็บ
เอาต่อไปท่านแก้ว
มา ท่านแก้วครับเหลือของท่านแก้วครับ
ท่านเกม
เหยื่อดีครับไม่ผิดหวังครับผม
มัน
ต้นตำรับตัวนี้ต้นตำรับ โอ้ไม่ลาย
เอาครับช่วยยกชูท่านผู้ชมไม่ดี
เดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวค่อยโชว์ เดี๋ยวเฮียโชว์ไปเลย
อืม แต่ท้ายด้วย
โอเค
สวยงาม
โว้ ยผ่านครับ
อย่าโดดเล่แล้วอะ
ตีคน
เอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปไม่เหียว่า ผมมุดล่างเลย
ผมนะ
ห่างผมนะ
เฮียถ่ายคู่เลยยืนคู่เลย
ครับผม
พูด โอเคนะ
ระวังให้ท่านผู้ชมเลยมามั้ง
เดี๋ยวหาว่าเรา ไม่ได้เลยเหรอ นั่นแหละ
ยกหางครัวขึ้นมาเลย
มันอยู่ล่างเกินนะท่าน
ยกหางมาเลย
ลุกขึ้นมันก็ไม่บอกนะ เกือบเฉียงโทรศัพท์เราเลยอะ
ยกหางครัวขึ้นมา
ลุกไม่ไหวมั้งท่าน
ไม่ใช่ ปิดก่อนก็ได้ซึ่งก็ค่อยใต้แต่ต้องไปตัดต่อเอง เดี๋ยวก็ดี มาเดี๋ยวต้องเอาไปตัดต่อ
ทำงานมือเดียวทำไม่ได้เลยทำลำบากยังหมายเลย ก็ปรับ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 
ยอม